ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้แอดบีด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ เช้าวันนี้วันที่ 17 นะคะ เรามาลงให้รูปแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะคะ ก็เราจะเริ่มกันที่ลาว EX นะ แต่ว่าถ้าใคร อยากจะมีสูตรหรืออยากเอาสูตรไปคำนวณเองนะแอดบีแนะนำให้ตัวนี้เลยนะคะ คู่มือคำนวณเลขพลิกชีวิตตัวนี้ได้ทุกหวยได้ทุกหุ้นนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเราจะคำนวณเล่นหุ้นไหนให้เอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ เล่มนี้สีชมพูนะคะ แต่ถ้าเป็นฮานอยอย่างเดียวก็ให้เป็นเล่มนี้นะคะ เฉพาะเลขฮานอยเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะแต่ละถ้าแนะนำให้เป็นเล่มสีชมพูก็ได้นะคะ ใช้ได้รอบโลกทุกหุ้นทุกหวยเลยนะคะ ถ้าสนใจกดไปที่ใต้คำบรรยายเพิ่มเติมได้เลยนะคะแอดบีจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะ ใครสนใจก็กดเข้าไปซื้อกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปซื้อเลยนะคะ ลาว EX เช้าของวันที่ 17 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 และ 6 นะ 5 และ 6 นี้ให้ทุกคนทำเหมือนเดิมนะคะ คือจับมัดวินให้หมด จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างและคัดเลขที่ตัวเองชอบออกไปเสี่ยงโชคนะ ต่อมานะคะตัวเจาะนะจะให้เป็น 57 58 แล้วก็ 59 เลข 3 ตัวให้เป็น 789 นะคะ ตัวนี้สายรูดตัวเดียวให้รูด 5 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ต่อมาจะเป็นนิเคอิเช้าของวันที่ 17 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง รูดก็ได้นะคะ 4 3 แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวจะให้เป็น 45 นะตัวนี้ แล้วก็ 46 47 เลข 3 ตัว 6 4 6 7 นะ สายรูดตัวเดียวให้รูด 1 รูด 4 นะตัวนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลข 4 ให้ไปรูด 3 แทนได้ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้าของวันที่ 17 นะ เราจะให้ทุกคนรูดนะคะ 2 0 จะรูดจะวิ่งก็ได้นะคะ 2 0 แล้วให้ทุกคนทำเหมือนเดิมนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 4 0 4 0 3 0 1 เลข 3 ตัวให้เป็น 2 3 4 ตัวนี้นะคะ สายรูดตัวเดียวให้รูด 0 กันไปเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ เล่นเลขรูดก็รูดตัวเดียวนะ ที่เหลือก็วิ่งได้นะคะ วิ่ง 2 แต่ถ้าไม่ชอบเลข 0 ให้ ไปรูดเลขนี้แทนนะ เลข 2 ต่อมาจะเป็นฮังเส็งเช้าของวันที่ 17 นะ ตัวนี้เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 4 5 4 นี้ให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 48 47 46 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะเป็น 5 7 8 ตัวนี้นะคะ สายรูดตัวเดียวให้รูด 4 กันไปเลย แต่ถ้าไม่ชอบเลข 4 ให้ไปรูด 5 ตัวเดียวตัวนี้นะคะ ให้เลือกเอาว่า 4 หรือ 5 คุณจะรูดตัวเดียวนะคะ ตัวนี้นะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะ สูตรหุ้นรอบโลกตัวนี้นะ ในราคาอยู่ที่ 350 บาทตอนนี้นะ ลดราคานะคะ เหลืออยู่ 350 บาท แต่ถ้าเอาแพ็คคู่ คู่จิ้นคู่นี้นะ อยู่ในราคา 650 บาทนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ ลดราคาถึง 40 ถึง 50% เลยนะคะ ตัวนี้นะ สนใจก็เข้าไปที่ใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอดบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ให้เข้าไปสั่งซื้อได้เลย กดสั่งซื้อได้เลย ไม่ต้องลังเล เรามีสูตรเป็นของตัวเอง เราจะเล่นหรือเราจะทำเวลาไหนก็ได้นะ และเอาไปต่อยอดได้อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ